สวัสดีค่ะทุกๆท่าน นี่นะคะคลิปเมื่อคืนแม่กลับมาจากทำงานนะคะ แม่ก็ได้ติดตุ๊กตามา1ตัวนะคะ เป็นตุ๊กตาใส่ถ่าน ตุ๊กตาเต่าทองนะคะ <laughs> ค่ะน่ารักดีนะคะ ค่ะก็ลูกค้าที่ทำงานแม่นะคะ เขาก็ซื้อมาให้ตัวหนึ่ง เขาซื้อให้ลูกเขาอะนะคะ แล้วทีนี้ว่าเขาบอกว่าเอาไปฝากแมวที่บ้านด้วยตัวหนึ่ง แม่ก็เลยขอบคุณเขานะคะ เอามาใส่ถ่านแล้วก็ให้ลูกๆมาเล่นกันนะคะ เด็กๆตื่นเต้นตกใจนะคะ พารวยบอกอะไรอะแม่ผมจะกินข้าวมันมากวนผม นี่นะคะ <laughs> พารวยตกใจนะคะ พารวยตกใจ ค่ะ ก็มื้อเย็นนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ เมื่อคืนนี้ก็แม่ก็ปลาสบะแล้วก็คลุกข้าวนะคะ สลับกับมีอาหารเม็ดเทให้ด้วยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เด็กๆเขาก็กินอาหารเปียกน้อยลงแล้วอะค่ะ เพราะว่า แม่ก็ไม่มีตังค์ซื้ออะนะคะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายสิ้นเดือนนี้ค่อนข้างเยอะ ค่ะ น้ำโชค น้ำโชคไม่เล่นกับเขาแล้วเหรอลูก น้ำโชคไม่สนแล้วเนาะ ค่ะ อันนี้ก็คลิปเมื่อเช้านี้นะคะ พอตื่นเช้ามาเด็กๆกินข้าวกันเสร็จแล้วก็ดูกระเด้งกันนะคะ ซุกซน จับจิ้งจกกันนะคะ ส่วนเจ้าอ้วนก็นั่งมองน้อง น้องนี่วันใหม่เขาก็คึกคักของเขาอยู่คนเดียวเลยนะคะ ค่ะ อันนี้แผลที่หางเจ้าอ้วนแม่ก็พันผ้าไว้แล้วนะคะ นี่นะคะ แม่ทำแผลแล้วก็พันไว้ให้ เพราะว่าเดี๋ยวแม่ไปทำงานเนี่ยแม่ก็กลัวว่าเดี๋ยวตัวไหนจะมากัดซ้ำอีกแม่ก็เลยพันป้องกันไว้อะนะคะ พารวยครับ พารวย โลกส่วนตัวสูงหนูขึ้นมานอนบนข้างบนอ่างบัวเลยนะ อ่างปลา พารวย พารวยเขาเป็นแมวที่ไม่ค่อยชอบยุ่งกับคนอื่นนะคะ เขาชอบอยู่คนเดียวนะคะ พารวย เขาเลี้ยงง่ายมาก พารวยครับ พารวยก็กินอิ่มแล้วครับ พารวยนี่ไม่กินข้าวผสมปลานะคะ พารวยกินอาหารเปียกผสมอาหารเม็ดนะคะ ค่ะ ตาแป๋วเลย มันใหม่ ขึ้นไปอยู่ข้างบนเลยนะ พี่เขาอยู่ข้างล่างนน พี่ทองแท้อะ ทองแท้ชอบเล่น ชั้นเสื้อผ้าแม่นะคะ ตาเอ คนหล่อ หล่อจริงๆเลย ทองแท้ครับ นี่น้องเตรียมหาซนอะไรอีกแล้ว วันใหม่เขาจะเป็นเหมือนแมวไฮเปอร์นะคะ เขาจะไม่อยู่นิ่งเลยนะคะ เวลานอนของเขาเนี่ยน้อยมาก เขาจะคึกคักอย่างเงี้ยทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ กลางคืนก็ไล่จับจิ้งจกนะคะ อะไรอะลูก อะไรครับ ค่ะ ก็เดี๋ยวแม่ก็จะเตรียมตัวออกไปทำมาหากินน่ะนะคะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวแม่ก็ให้เด็กๆเขาอยู่ในบ้านเขาอย่างเงี้ยค่ะ เจ้าอ้วนเขาก็นอน แม่ก็เปิดพัดลมเป่าไว้ให้แล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวแม่ก็เก็บลูกๆเข้าบ้านเหมือนเดิม เดี๋ยวแม่ออกไปทำงานซื้ออาหารเปียกให้ก่อนนะลูกนะ ค่ะ นี่นะคะ แผลเจ้าอ้วนแม่พันไว้แล้วปลอดภัย ขอให้วันนี้นะคะ ท่าน FC ทุกๆท่านมีวันที่ดีนะคะ ขอให้มีความสุขกันทุกๆท่านเลย คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทองนะคะ ค่ะ ก็อาหารเปียกเด็กๆก็ยังขาดแคลนอยู่นะคะ ถ้าท่านผู้ใหญ่ใจบุญท่านใดนะคะ มีความประสงค์ที่จะช่วยเหลือเด็กๆ ก็ส่งมาให้แม่ที่บ้านได้นะคะ แม่ก็ขอกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ นำโชค เดี๋ยวแม่ไปทำงานก่อนนะ นะคะ นอนไปก่อนนะคะ แม่ไปทำงานก่อนนะ ค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เมตตาเอ็นดูเด็กๆด้วยนะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นช่องของแม่นะคะ เป็นช่องเล็กๆ ค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ